เทปนี้นะคะเราจะมาเอาใจคุณผู้ชายค่ะว่าถ้าเวลาคุณมีแฟนแล้วแฟนคุณงอนเนี่ยคุณต้องง้อแฟนสาวคุณยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Talk Sense by Aur's Diary นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการง้อสาวนะคะว่าแบบว่าคือเคยเราเคยทำคลิปของผู้ชายไปแล้วไงทีนี้ก็เดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชายถามว่าอ้าวแล้วถ้าแฟนสาวหรือภรรยาผมงอนผมบ้างเนี่ยผมต้องง้อเธอยังไงตะกี้ก่อนเริ่มคลิปอะตะกี้ก่อนเริ่มคลิปก็มาก็พูดกันว่าพี่ปุ๋ยเราเทปนี้มันจะสั้นมากเลยนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเมียคุณหรือว่าแฟนคุณงอนคุณจริงเนี่ยคุณซื้อของให้เขาคุณแบบมีเงินเงินถึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจบผู้หญิงทุกคนในโลกเป็นหมดไม่ว่าจะสัญชาติไหนมีนี้หมด
กัดเก่ง โอนเงินให้เขาจบ อืม จบ ไม่หรอกแต่จะถามก่อนว่ามึงไปเอาเงินมาจากไหนก่อน เพราะเงินมึงอยู่กับกูหมดดังนั้นเนี่ยมึงโอนได้เนี่ย
ใช่ อ้าว
มึงต้องไปเอาเงินมาจากไหน <laughs> มึงจะโดนนะ
งั้นอาจจะเป็น story หนึ่ง เราเล่นนะคะก็จริงๆมันมีมันมี
<laughs> อ่ะ
detail อยู่นะคะว่าผู้หญิงแต่ละวันเขาเรียกว่าอะไรอะมีจุดที่จะง้อยังไง
ต่างกันใช
ต่างกั่นคือแต่แต่ก็อย่างที่บอกคือแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันแต่ละวันชอบไม่เหมือนกัน่นะคะก็เริ่มกันที่วันจันทร์นะ
ใช ใช่ คนวันจันทร์พาไปกินของอร่อยก็หายค่ะ
พาไปร้านพิเศษนิดนึงอาจจะเป็นแบบว่า
เออ
special
ใช
มีชื่อ่เขาหน่อยร้านอาหารอร่อยไปกินร้านร้านประจำที่ชอบแล้วให้แบบเชฟทำเมนูพิเศษให้อ่าแบบของกินพิเศษ
เออ อ่าอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือทำอะไร นิดหน่อยให้มันพิเศษมันก็จะโอเคละวันอังคาร
พิเศษขึ้นมานะคะ ง้อยังไงวะ
คือต้องบอกว่าวันอังคารนะคะถ้าถามพี่อ๋อพี่อ๋อให้ความรู้สึกว่าคนวันอังคารอะเขาค่อนข้าง simple และที่สำคัญเขาชอบอยู่บ้านเขาชอบอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่คุ้นเคย
อืม
ดังนั้นเนี่ยพี่อ๋อบอกได้เลยค่ะแค่เดินไปกอด ถ้าทะเลาะกันแบบว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดที่ไล่มึงออกจากบ้านนะ
กูจะหย่ากับมึงเงี้ยอย่าเอาแค่แบบ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือเอาแค่งอนงอนธรรมดาเนี่ย
เอาใช้คำว่างอนนะคะ
ง่ายๆเลยค่ะคนวันอังคารก็คือเข้าไปกอดแล้วก็บอกว่ารักนะอาจจะทำผิดไปทำให้ไม่ถูกใจแต่ว่าเข้าใจใช่ไหมว่าที่ทำเพราะอะไร
อืม
แค่เนี้ยแล้วพยายาม ต่อให้ไม่รู้สึกตอแหลมันก็ยอมรับจริงพี่อ๋อบอกเลย
แต่ถ้าสมมติว่ายิ่งคุณทำท่าแบบเหมือนกับคุณจะจะเข้าไปขอโทษเขาแต่คุณยึกยึกยักแล้วคุณทำให้เขาอึดอัดอ่ะอันนี้จะไปหนักกว่าเดิมเพราะเขาอ่ะไม่ชอบบรรยากาศมาคุ
ใช่ ใช่เขาชอบแบบมาไม่ตั้งตัวแล้วก็ไปกอดเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออให้เขาแบบอุ้ยเขาก็แบบเขินอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่หรือไม่ก็ตอนเช้ามาค่ะเอาดอกมะลิหรือดอกอะไรก็ได้ไปวางแล้วก็บอกว่า
ดอกมะลิไม่ได้
ดอกมะลิได้ดอกมะลิได้บอกได้เลยคนวันอังคารเขาไม่ชอบดอกไม้กลิ่นฉุนดังนั้นคุณเอามาเนี่ยหนึ่งช่อเล็กๆแล้วไปวางให้บอกว่า
แบบว่า ให้แม่
เห็น
ดอกแก้วดอกโมก
อ่าเห็นเห็นดอกไม้หอม ก็เลยอยากเอามาให้แค่นี้ค่ะเขาก็จะหายโกรธคนวันอังคารเขาง่ายมาก เอาดอกบัวไม่ได้ค่ะ มันด่ากลับเลยนะเป็นดอกไม้หอมเย็นๆค่ะ
อ่าโอเค
คนวันอังคารเขาจะชอบดอกหอมเย็นๆแล้วอารมณ์ดี
อืม
คนวันพุธ
ซื้อได้ด้วยเงิน
<laughs>
ไม่ใช่
มาว่าต้องซื้อของน่ารักคนวันพุธมักมีรูปร่างภายนอกไม่เหมาะกับความคิกขุแต่เชื่อพี่อ๋อ น้องชายพี่อ๋อหนักร้อยสามสิบเก้า สูงสองเมตร ตัวใหญ่มาก แต่ชอบคิกขุชอบตุ๊กตาตัวเล็กๆชอบอะไรเล็กๆแล้วแบบมึงไม่ได้ไปกับตัวมึงเลยแต่ว่าบอกได้เลยค่ะคนวันพุธอะค่ะเขาชอบอะไรคิกขุน่ารัก
แล้วก็แบบค่อนข้าง custom for เขาด้วยแบบ
ใช่
ใส่ชื่อเขาสลักชื่อหรือมีอะไรที่
อ่ะใช่
relate กับเขาให้แบบว่ามันพิเศษนะ
คืออะไรนิดหน่อยเออรับรองเอามาให้คือหายโกรธร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะคนวันพฤหัสเหรอ พฤหัส
บีบน้ำตาหน่อยเพราะนั่นแหละ
พฤหัสจริงๆแค่ทำให้
เราไปดราม่าใส่เขา
ให้สงสารจากผิดยังกลายเป็นถูกเลยค่ะ
ใช่เราด่าเขาดราม่าใส่เราใช่ไหมเราดราม่ากลับแล้วเราบีบโอ้เศร้าเศร้าเศร้า
เชื่อเชื่อพี่อ๋อ
ให้เขารู้สึกผิด
คนวันพฤหัสอะค่ะสมมุติว่าเวลาเราทะเลาะกับเขาอะค่ะแล้วเราไปพูดกับเขาบอกว่า
เออ
แต่ฉันทำเพราะเธอนะฉันอะรู้เลยว่าฉันอาจจะโง่ฉันอาจจะไม่ดีพยายามด่าตัวเองเยอะๆค่ะเดี๋ยวมันจะมันจะพูดเองว่ามึงไม่ได้เป็น
ไม่เป็นไร ที่รัก
<laughs> คือ คือเชื่อพี่อ๋อ
ที่รักอย่าว่าตัวเองอย่างนี้
คนวันพฤหัสอะพยายามดราม่าใส่ตัวเองอย่าไปดราม่าใส่เขานะ
ผู้ชายแล้วคุณพูดว่าผมผิดเองผมผมพยายามแล้วไงโอ๊ยแค่นั้นแหละ
ชัวร์ผู้หญิงผู้หญิงก็จะแบบไม่คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นจากที่เขาถูกอ่ะเขาจะกลายเป็นผิดเลยใช
เออ คุณอย่า คุณอย่าโทษตัวเองเดี๋ยวเขาจะมาโอ้ลมปฏิโลมคุณแทน่
เชื่อพี่อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเวที
เออสลับสลับสลับ
<laughs> เปลี่ยน power ให้มาอยู่ในมือเรานะคะคนวันพฤหัสจะเป็นแบบนั้นคนวันศุกร์
สลับบทบาท
คนวันศุกร์ซื้อของหวานให้ให้กินจบเลย
เค้กร้านดัง
อ่าเอาขนมหวานมาจบเลย
ของอร่อยแต่ต้องอร่อยนะไม่อร่อยนี่เหวี่ยงหนักเฟี้ยงใส่หน้าเลยนะถ้ามาตอนกูโกรธๆอยู่แล้วของกินไม่อร่อยเนี่ย
ใช่ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์เนี่ย
ง้อไงวะกว่าแม่งจะรู้ตัวว่างอนเนี่ยกู
<laughs> คือ
ผัวรู้หรือเปล่าว่าเมียงอนอะ
เออจริง เอาเอาเป็นว่าถ้าจะง้อผู้หญิงวันเสาร์นะคะ
อ่า
เออพี่อ๋อว่าง่ายเลยค่ะถ้าคนวันเสาร์ เอาตรงๆนะคะง่ายที่สุดคือเดินออกจากชีวิตมันแล้วทิ้งมันไว้คนเดียวแป๊บหนึ่งเพราะว่าคนวันเสาร์อะถ้าเขาจะสุดโต่งอะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปจี้เอาเดี๋ยวนั้นน่ะบอกได้เลยว่าเขาไม่เอาแน่นอน
เขาไม่เอา แล้วเรื่องมันก็จะใหญ่ขึ้น
ใช่ดังนั้นปล่อยปล่อยให้เวลาเป็นตัวทำให้เขาคามดาวลงค่ะ
ทิ้งเวลา ก็แค่บอกเขาว่าผมขอโทษนะคุณพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยมาคุยกันอารมณ์เย็นเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกัน
อ่าใช่ แล้วบอกว่าผมไม่ได้อยากเดินออกไปแต่บอกได้เลยว่าคุยตอนนี้ก็ไม่มีไม่ไม่ไม่รู้เรื่องคนวันเสาร์ว่าเวลาโกรธอ่ะมันจะปี๊ดแค่ช่วงเดียวนะมันก็ดงแล้วค่ะ
ใช่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วมันฝังลึกเนี่ยอยู่ยาว
มาก
ไอ้เหี้ยเรื่องสิบปีที่แล้วไม่งั้นขุดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นพยายามอย่าความให้คนวันเสาร์งอนค่ะ
เออจริง
เพราะว่าจากงอนเรื่องเล็กๆมันจะกลายเป็นงอนเรื่องใหญ่มากแล้วมันก็จะขุดเรื่องเล็กเรื่องน้อยขึ้นมาพูดเราก็จะแบบเอาอีกแล้วเหรอวะ
จริง กูโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตามนั้น
นะคะ โอเคสำหรับเทปนี้นะคะก็เป็นการคุยกันว่าคุณผู้ชายหรือว่าจริงๆวันอาทิตย์อุ้ยลืม
จะไปง้อยังไง งั้นอาทิตย์
เออ
คนวันอาทิตย์เหรอ ง้อยังไงเหรอ โอ้ยเข้าไปพูดบอกว่า รักนะ
คุณสำคัญที่สุดสำหรับผม
ไปเออ คุณสำคัญนะ
ผมขาดไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ
เออ ประมาณเนี้ย
เรากลับมาดีเหมือนกันเถอะ
แล้วก็พยายามพาไปร้านหรูๆ
อืม
ร้านหรูนะ อร่อยไม่อร่อยช่างแม่ง หรูเท่านั้น
หรือช่อดอกไม้ที่ดูสวย
พูดง่ายๆของทุกอย่างที่มันดูไฮโซอ่ะ <laughs> ก็จะง้อนางได้
หรืออาจจะใช้วัตถุวัตถุวัตถุอะไรนะวัตถุแบรนด์เนมสักหน่อย
ใช่ บอกได้เลย หายร้อยเปอร์เซ็นต์
ลิปสตงลิปสติกคือคุณผู้ชายส่วนมากเวลาจะซื้อของง้อแฟนอันนี้คือคนทุกวันนะผู้ชายแน่ๆเลือกเครื่องสำอางไม่เป็น
ใช่
เลือกลิปสติกไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น
ใช่ ใช่
อันนึงนะคะที่กันแนะนำว่าคุณซื้อไปแล้วรอด
อืม
ไอเนี่ย
แป้งพับ
ไม่ใช่ซับหน้ามันอะ
อ๋อ
รอด
อืม
เพราะว่าผู้หญิงมันไม่คิดมากแล้วมันไม่เรื่องเยอะเรื่องแป้งซับไอแผ่นซับหน้ามันนะคะแล้วผู้ชายก็ซื้อง่ายด้วยค่ะเดินเข้าเคาน์เตอร์แบรนด์สักอันบอกซับหน้ามันจบ
จริง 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 อืม ไม่งั้นนะ ไปซื้อ gift voucher แล้วยื่นให้มันเดี๋ยวค่อยไปไปไปเลือกเอง
เออ มีสองอย่างนะ
<laughs> จริง รอดแน่นอน
สำหรับ EP นี้นะคะก็เป็นการคุยกันว่าเราจะง้อแฟนของเรายังไงคือไม่จำเป็นต้องผู้ชายง้อผู้หญิงนะคะแต่ในบริบทที่เขาเป็นผู้หญิงแล้วเราเป็นฝั่งผู้ชาย
สาวยังไง